เราอยู่ในเกมมือถือขับรถนะครับ แข่งในสนาม ตัวเกมมีโหมดออนไลน์นะครับ สร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะ เดี๋ยวไปปรับภาพก่อน มีระบบปรับแต่งรถนะครับ อันนี้เป็น รถของเราใช่ไหม มีโหมดอาชีพนะครับ ไปออนไลน์เลยแล้วกัน นี่เป็นภาพภายในเกมนะครับ รถจะมีหลายแบบอยู่นะ นี่เป็นรถแจกฟรีนะครับ การเริ่มต้นของเรา การแข่งจะเริ่มใน2วินะครับ แข่งแบบไหน แข่งแบบ circuit นะครับ 3 รอบ ตามเขาไม่ทันเลยเนี่ย รอบสุดท้าย จบอันดับที่ 11 นะครับ ในโหมดออนไลน์ เดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นๆ มันมีให้เราซื้อตรงไหนบ้าง อันนี้จะเป็นปรับแต่งกับจูนรถใช่ไหม หรือว่ามันมีคันเดียว อ๋อนี่ไง ใช่ป่ะ มีรถหลากหลายแบบอยู่นะครับ ปรับแต่งได้เองด้วยเนี่ย พวกสีพวกอะไรต่างๆ เหมือนสร้างรถเองนะครับ เขามีโครงมาให้ ที่เหลือเราก็ปรับแต่งอะไรใส่เอง อันนี้เป็นพวกฟอนต์ใช่ไหม อันนี้เป็นรถที่เขาทำสำเร็จไว้แล้วนะครับ ให้เราเลือกเล่นได้นะ อันนี้คันที่เราสร้างเมื่อกี้ เลือกสนามใช่ไหม ไม่มีสนามที่แบบไกลๆกว่านี้หรอ ปรับแต่งจำนวนรอบได้นะครับ เลือกจำนวนของบอทได้ ระดับความยากง่าย ปรับเวลากลางวันกลางคืนนะครับ อันนี้คือโหมดเล่นคนเดียวนะ แข่งกับบอทยังตามไม่ทันเลยเนี่ย น่าจะต้องไป ปรับแต่งจูนเครื่องอะไรให้มันดีๆครับ ไปศึกษาเรื่องการจูนเครื่องก่อน ปรับเป็น พวงมาลัยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ไจโรสโคป มีจอยสติ๊กนะครับ ลองแบบไจโรสโคปดู ไจโรค่อนข้างช้านะ พวงมาลัยอยู่ข้างล่างเลย ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ